เลยเนาะขัวกระปู อาหารบ้านๆอาหารอีสานพี่น้องเลย ปูนะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมากับพบพ่อแต่กระปูพี่น้องเอ้ยเนาะลงไปยาม ต้นยามตรงทางลุงใหญ่เพิ่นลงไปแต่เช้าพวกพี่น้องเอ้ย มาว่าได้แต่กระปูมา ป่าท่านได้ลงบ่คือว่าในใดเนาะ น้ำมากบ่น้ำลายบ่
บ่นะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง แต่ว่า บ่ได้หึงปานใดเนาะมันก็เลยยันว่าบ่มากหลาย ป่ายังบ่ทันลงอันนี้หรือว่าอันบ่มีป่าบ่ ว่าบ่มีก็คืออันนั้นอยู่ ป่ากะ ทักทายสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกันอีก มา ยังไงเพิ่นมาแต่ยามป่า ได้แต่กระปูมา โอ้ยเนาะ เฮ็ดได้ได้กินบัดนี้ ขัวกระปูติ อ่ะเลือกเบิ่งก่อนใช่พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่กระปูกับมันกุ้งน้อยๆนึงเพิ่นว่าสิเลือกเบิ่งกุ้งกับกระปูเพิ่นนี่แหละ อ่ะตั้งกงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเขามาเลือก ปู กับกุ้งเพิ่นว่าทางนี้เพิ่นว่าได้กุ้งกับกระปูมาเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังข้างเขาอยู่ มีแต่กระปู จะขัวกระปูให้เด็กน้อยกินเท่านั้นแล้ว กุ้งก็มีอยู่แต่เป็นกุ้งฝอยเนาะ พอได้ก้อยอยู่บ่กุ้งกะ เก็บเอากระปูกัน ปูมันก็มันอยู่เลยพี่น้อยเนาะยามนี้ก็ได้ ปูหน้า กล้ามข้างใหญ่ โอ้โอ้ ฝนตกสองคืนเลยพี่น้องเนาะกลางคืนตก เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกแห้งเมื่อคืนนี่ก็ได้ แต่ว่าบ่เฮิงปานใด แห้งก็แห้งเท่าเดียวมันก็เลย น้ำกับบ่หลายปานใดทางใหญ่เพิ่นว่าน้ำกลางพังนี่แหละเนาะ เลยบ่ได้ปลาโอ้ย ได้แต่ปลานี่พอดอกปิ้งหน่อยนึง เชื่อเชื่อ พอก้อยฉันไปแจ้กุ้ง กุ้งก็ได้ ยุบนึง ได้อันไหนมากกับพ่อกระเทิน ได้ปลามากก็ได้ดอกปีกนึง หอยคือบ่เห็นเนี่ยเดี๋ยวบ่มีบ่คือว่าเดี๋ยวบ่เอา หอยเบิดอะบ่ ไหลไปน้ำน้ำเบิดอะบ่ เชื่อเชื่อ เชื่อว่า เชื่อ ไก่ก็เข้าหากินไปสร้างเข้าหาในเฮือน เมืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าสิตกกลางเว้นไปจ้ะ กลางเว้นบัดแดดว่านี่ก็แดดอยู่ มาตอนกลางคืนตกกลางคืน คืนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนี่แหละตกนะ เอ้า เนี่ย ปลากระเซ็ดได้กิน ปิ้งกินบ่ มุกก็กินเรื่อยเลย หน่อยก็บ่อยาก กินเรื่อยเลยก็บ่อยากก็ได้ เปลี่ยนอาหาร แต่สิปิ้งเอาแล้วปลามันได้ดอกปิ้งนึงนี่แหละ ปลาขาว เดือกกุ้งไว้ก่อนเดี๋ยวพอก้อย ภาพมาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขัวกระปู อาหารบ้านๆอาหารอีสานพี่น้องเอ้ย กระปูนะ ตอนนี้ก็ ไข่ในแล้วเนาะมันมันแล้วพี่น้องเอ้ยยามนี้ก็ได้เนาะพอกินอยู่เฮาแกะตัวใดมันก็มันหมดเลยพี่น้องเอ้ย ก็น้องคิมเพิ่นก็สิมักจำอองปู ขัวเอา ถ้าอัน เอาจี้เอาก็ อ้าตุยแต่น้ำ สิมันกูก็ขั่วพี่น้องเนาะแต่ว่าเราบ่ได้จี้เราขั่วเอาเลย ปลาเราก็ได้หน่อยหนึงนี่เดี๋ยวเราปิ้ง ปิ้งเอาตัวนี้ ทางนี้ กุ้งลุงใหญ่เพิ่นก้อยเอาพี่น้องเนาะก้อยเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เราก็ คั่วเอาพี่น้องเนาะบ่ได้กินดิบ เดี๋ยวเราสิคั่วปลาก้อยอ่า ถ้าอัน คั่วกระปูแล้วเราก็จังมาคั่วก้อยกุ้งอีกเนาะ
น้ำเลย
หึตื่นนอนนะโอ้ตัว สีแท้อ้าวในเสือกะค่ะ เสื้อขาดอันนี้
อะแต่เรื่อง
ขาดเถิง อาใส่เกือบก็บ่ใช่นี่เอ้าหัวกระปู
แม่ชอบไปซื้ออันนั้น
ชื่อหยัง ตื่นมาก็สิชื่อแล้วแท้
เอาซื้อธงซื้อเสื้อนักเรียนใกล้สิเปิดเทอมแล้วก็
อ้าวซื้อกับท่านได้ซื้อแล้วเนาะเมื่อวานนี่ก็ไปเบิ่งทางห้านจีนพี่น้องเอ้ยเนาะห้านจีนตลาดนัดบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นบ่มีขายสิไปน้ำไผนะบ่ได้มีไผไปรถ รถจักรกะเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางออกก็บ่ได้
เออเพื่อนกับไปนะ
โอ้ยบ่ไปแล้ว
เอ้า
ฝนก็สิตกอีกแล้วพุ่นน่ะมืดมาอีกแล้ว
บ่ไปสิได้แล้วบ่สะบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้ว
อ้าว ก็เข้าอยู่ก็ท่านได้ไปซื้อเนาะเท่ามันแดดพุ่นแหละ ตอนนี้ก็ฝนตก
ถามมันแหละปุ๊บ
เฮ้ยสิไปซื้อ
มื้อใด
จักมื้อใดแล้วฝนยาตกพุ่นแหละ
ปุ๊บเกือบถึงยาตก
ถนนหนทางมันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยยังบ่ทันพาเพิ่นไปเพิ่นก็จำนำอยู่เลยเลย
เข้าโรงเรียนแหละ
อยากไป
อยากได้ธงไว้
เอออยากได้ก็ท่านได้ไปเนาะข้าวได้ ท่านได้เข้ามื้อนี้มื้ออื่นอยู่ ยังอีกตั้งหลายมื้อยังอีกสิบมื้อพู้นนี่วันที่สิบห้า เช้าหาเพิ่นเริ่มพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเริ่มไปเบิ่งโต๊ะเบิ่งตั้งเสร็จนะนะแต่ว่าท่านได้เข้าปกติดอก คือสิเป็นวันที่หนึ่ง
หอมเด้กระปูแซ่บแซ่บ
วันที่หนึ่งเป็นมื้อ เริ่มเข้าเฮียนเลยเนาะแต่ว่าวันที่สิบห้านี่สิเริ่มกะเกียมลงไปเบิ่งโต๊ะเบิ่งตั้ง
โอ้แม่กำใหญ่ซ้ำเนี่ย
อืมให้น้ำมันบกก่อน
ฝากเป็นกำลังใจกับไข่หนังชิมมี่ เฮียนเนเด้อ
โอ้เป็นกำลังใจให้แหน่เนาะโตก็ตั้งใจเฮียนเลย
กำลังใจให้เฮียน
หมู่ก็สิไปเฮียนนอกบ้านเบิดเลยไอ้นิวก็สิไปเฮียนนอกบ้านแต่โตก็ไม่เตอได้เฮียนอยู่ในในบ้านนี่
บ่บ่ไปเฮียนนอกบ้านหรอกไม่ได้เจอหมู่
เอ้ามันก็มีหมู่อยู่พุ่นแล้ว
มีหมู่อยู่พุ่นกับบ่แม่นหมู่เฮา
เอ้าไปก็เรื่องแล้วอะ
อย่าละดินน้ำหมู่เก่า
น้ำมันทันได้บกลงค่ะน้ำมันบกก่อน น้ำมันทันได้บกอยู่ ปิดอันแม่มังกรนะคือว่าจะได้มังกรแต่หึงเลยยังบ่นั่นอยู่ปิดได้ไหม
โอ้
สุกได้สุกคักได้
ลูกค้าเรามันมีหัว
ปล่อยมันสุกคักได้มันจังบ่สุก
แม่แต่ว่ามันหมักหน่อยกินได้เด้อ
หมากน้อยแล้วมัน หากระปุกว่าเนาะ
มันกระปุกมันคือมันน้อยแต่สุกอะวู้ ดูนี่คือเสียแดงกูดู
อืม ช่างสิสมมาจากไหนยามันสุกทันสุกคัก
เอาอีกวะ อีกหนึ่ง
นี่ก็นะ
นะเอาปะ
พี่หนาวได้แล้ว
แม่ทางกัน โอ้แม่แม่ตัวนี้นะแม่
เปื่อนแล้วฝนตก ฮะ
นอนเจาะไปแล้ว
บ่งเจาะมันบ่
เออ
เอาธรรมศาสตร์ว่ายามันได้เอาแล้วแหละ
ปิดเลยจ้ะหยาดบง
เอา ยันบุก มันบุกมันใช่
หยาดบง
โอ้ยผุดอ่ะมันเน่าไ่ได้นางเอ้ยนี่
เอาไปแล้ว
มันเน่าแล้วตัวนี้นะ กินไม่ได้แล้วตัวนี้นะ เน่าไ่ได้ผุดอ่ะเอ้ยถิ่มซะ ถิ่มถิ่มตัวนี้นะกินไม่ได้
ตัวนี้
ใส่ผ้าเลย
ลองชิมคำน้อยๆเหมือนกัน นี่คำนี้อุ้ย
โอ้ย
คำน้อยๆเฮีย
หน้าอย่างพ่อเม็ดก็คือดำแท้
ล่างเยอะ ชิมกัน อืม
ชม
มีดมันไปพันยังไง
จักแล้วจำตัวเองกันนะ
อันพันผักยังไง
แล้วพอช่วยพักกินอีกจ้ะ
บ่ฮะ
เนี่ยเม็ดไปตัวเองบ่ล่าง
เดี๋ยว
ชมบ่ ช่องที่ชมแทะเบิ่งชม
อืม สุกมือขอสิกัน
เอ้ยมาตักเอากระปูพี่นะชุบแล้วจัก เอ้ยมันนี่มันชุบเลยเนี่ยมาเก็บมาเนี่ย ว้าว <laughs>
นะ
ห่อนได้นี่
อือฮึ
เบิ่งสิปรุง
บุงไหม
อึ๊บอ้าวเอาถ้วยมาตักแล้ว
น่ะแม่แล้วจะหุงเกลือมันอีกนะ
ปิ้งปลาแบบนี้ ปิ้งปลาแล้วก็เอ่อ
กดกระปุก อ้าว
บ่ได้ขัวกระปูแล้วขัวแล้วแห้งเลยเนาะ ขัวอันนี้บัดนี้ ขัวกระปูแล้วก็ขัว ก้อยกุ้งนี่เด้พอเฮาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่ได้กินดิบ
มันคือ มันรีบแท้
ดิบแล้วยังว่าอันนั้นน่ะตักตักมาสิตักมาตักบ่
อ่ะตักตัก
เอาตักจะหาดมันได้ปิ้นขวางอยู่จับในกว่า
เฮ้มันห่อน เอาไปเลยบอก
เอาหมดเลย เดี๋ยวกำโค้งที่นะ แกะแล้วก็เอาเกลือใส่ใส่เกลือแล้วขัวก็ได้หายันว่าอยากจำอองมันในพุ่น ใส่เกลือ แกะมันอยู่นางมันอยู่บ่
เรากินข้าวไปแต่แกะแกะ
แกะเบิ่งตอนนี้แล้ว ถังใส่ซะ
นี่พอละ นี่ตัวนี้หน่อย
เอาคือเอานี่เอาเบิดเลย
นี่หน่อย
ผักไม่ใช่เบิดตัว
ไม่เปิดแกะเบิ่งกระปูก่อนมันวะ แกะเบิ่งที่คือมันอยู่ ห่อนบ่
โอ้มัน
เฮ้ย อืมมันอยู่เด้เข้ามาจ้ำเอาเกลือใช่ปะ
คำจ้ามาเด้ เดี๋ยวใส่ บ่บ่บ่
ขัวกระปูแล้วกับบทานกินปิ้งปลาบ่
บ่สิกินกับปู
กินกระปู กินซะ จะกินขัวกระปูมากินปิ้งปลาเอากินกิน กินถะแม่สิถะปิ้งปลาแล้วก่อน
อู้ ว้า
อ่าเต้มันเดือบเสื่อมเรียง
อู้อร่อยมาก
มันก็มันอยู่เด้ เอาเกลือมาใส่ก็เลย
ได้
หืม
ก็ดีอะ
พอดีเลย บ่มักกินปิ้งปลาเพิ่นบ่อยากกิน กินเรื่อยแล้วบ่อยากซะนะวะจำอองกับปูนั่นแหละเนาะ จับถะจำถะพริกปิ้งปลาก่อน ปิ้งปลาก็ได้ ได้เถื่อปิ้งซ้ำนี่ ปิ้งปลาเขาก่อนเนาะ หน่อยสิใหม่ซ้ำแล้วแหละ ชิมกินถ่าเลย เป็นภาษากินปิ้งปลาซับ น้อย เดี๋ยวสิมาคั่ว ก้อยกุ้ง ไหนก้อยกุ้งต้องคั่วเอาถ้าบ่ คั่วบ่กล้ากินมันเนาะคั่วคนกินดิบมันสิแซ่บ
เนี่ยจะ
กินดิบสิแซ่บกว่านะเนาะแต่ว่าเราบ่ได้กินทางดิบพี่น้องเนาะก็เลยสิคั่ว
แม่แม่เก้ากระปูอ่ะ
เป็นหยัง
แม่ แม่แม่เก้ากระปูน่ะน้อยทั้งคืออีหยังเก้าคือแม่เก้ากระปู และเก้ากระปู
กะมันน้อย
ครับดูเกิน
กะมันน้อย
มันกินได้อยู่
ปลาซิว ปลาซิวตัวบักใหญ่
กับ
ไปสุกเลยเดี๋ยว มาคั่ว นี่บาด คั่วเอา
เอาไว้เถอะ
เรียบร้อยพี่น้องเนาะปิ้งปลา คั่วคั่วก้อยกุ้งเพิ่นบาด เอาบ่นางไอ้ปลานี่
ฮะบอ
เอาบ่ปลา
บอ
กินบ่ บ่อยากเอาปลาเพิ่นก็ไปกิน กินปลาหลายๆเดี๋ยวจะได้สลาดของเฮียนจะได้สลาดสลาด เดี๋ยวรอก้อยกุ้งก่อนนะ กุ้งหน่อยหนึ่งดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นอยากกินก้อย ก้อยเป็นมะขั่ว เก่าแล้ว ปลาซิวสองสามตัวก็ใส่เลย บ่ได้ตำมันพี่น้องเนาะให้มันมุน มันเป็นยังเป็นโตอยู่เลย คือขั่วนี่ โอ้บัดนี้ เอาบ่นางไอ้กุ้งนี่ ฮะ ก้อยกุ้งให้ก็บ่เอาปลาให้ก็บ่เอา กินแต่กับอันนี้ แซ่บบ่ แซ่บ เอ้ามายังให้มาทิมให้มากินกรอบอยู่ ไม่ตำกินเอิกมันนี่ เอาไว้เอาก้างมันก็คือบ่ใส่ถุงถุงยางหนูใส่
ให้มาให้มา
มากินบ่
ว่าให้มา
หมามันบ่กินมันแข็ง
เอาอัน
มันแข็งมันบ่กิน ทาง ทงไห้ทงหน้ากับพี่น้องเอ้ยเนาะยังไม่ได้ไปทางเราก็ได้ไม่ได้ไปไปแต่เมื่อไปยาม ตอนยามตรงน้ำนุ่งใหญ่พุ่นแหละ พังเบิ่งเนาะบางทีอาจจะไปยามปลาน้ำเพิ่น ไปยาม ปลาน้ำเพิ่นตั้งแต่เมื่อพา เล็กน้อยไปยามน้ำทางไห้ทางหน้าก็ยังไม่ได้ไปเลาะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหลายเมื่อหลายวันแหละ เมิดฟ้าเมิดฝนคือเก้าตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้กะ สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้กะ สิลาพี่ลาน้องแล้วเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเพื่อนน้ำชันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ตอนเฮ็ดเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสบายดี